สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 5 7 เลขชุด 3 ตัว 4 5 7 4 5 9 7 4 2 2 1 7 7 5 2 4 2 7 7 1 5 2 5 8 เลขชุด 2 ตัว 1 7 5 7 5 9 2 7 1 5 5 8 5 2 4 2 7 2 9 5 4 5 7 4 ระวังเบิ้ล 4 5 5 5 5 4 7 7 7 7 คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขชุด 2 ตัวบน 7 2 7 3 7 5 7 8 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขชุด 2 ตัวล่าง 4 2 4 3 4 4 4 9 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 กันยายน 1 0 5 6 8 2 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่น 6 เข้าหลัก 10 บน ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่น 2 เข้าหลัก 10 ล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ